ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คันถามว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ หมักโดนปานใดจั่งสิใช้งานได้เนาะพี่น้อง ก็ ผมขอแนะนำครับ ผมจะเอาไปใช้มื้ออื่นนี่แหละ พอดีคิดพ้อก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าโดนปานใดใช้งานได้เนาะ อันนี้ผมหมักปุ๋ยไปประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ ครับ เนาะ ทีนี้มันผสมหัวเชื้อนำ มันก็เลยเป็นเร็วพี่น้อง มันสิเป็นซุขวดแล้วครับนี่ แต่ว่าซุมื้อนี้ยังใช้บ่ได้เด้อพี่น้อง นี่เห็นเป็นสีจั่งซี้ ยังใช้ได้ นี่แดงจั่งซี้ สีจั่งซี้ก็ใช้ได้เด้อครับนี่ นี่เป็นแล้วนี่ครับ ตัวนี้เป็นแล้ว แต่มันเป็นคนละสีเนาะ ขนาดเคาะไข่ถ้วยเดียวกันเด้พี่น้อง ลางขวดก็ลงสีมาเป็นสีเขียวก็มีคือกันนะครับ มันเป็นนำไข่เนาะ แต่ละซ้อนเฮาตักมันเป็นส่วนผสมที่มันบ่คือกันนะครับพี่น้อง บางขวดก็ตักขึ้นมามีแต่ตอน พี่น้องเห็นตอนไอ้ไข่ขาวบ่พี่น้อง นั่นแหละเนาะ บางซ้อนเนาะที่เฮาตักใส่ขวดเนาะพี่น้อง นี่ไอ้ซุมหมู่ผมตั้งไว้นี่ใช้งานได้เบิดแล้วครับ 2 อาทิตย์กว่า ผมจำบ่ได้ว่าผมเฮ็ดปุ๋ยมื้อใดเนาะ ผมก็เลยไปเบิ่งคลิปในยูทูบว่าผมลงคลิปไปมื้อใดเนาะ ในคลิปเขา ใต้คลิปเขาระบุว่าผมลงไป 2 อาทิตย์แล้ว ลงคลิปไป 2 อาทิตย์แล้วเนาะ ก็เลยพามาเบิ่งว่ามันโดนปานใดเนาะพี่น้อง จั่งสิใช้งานได้ ก็คือถ้าเป็นสี เปลี่ยนสีแล้ว เป็นสีแดงเข้มแล้วพี่น้อง ก็คือใช้งานได้เลยพี่น้องเนาะ สีแดงหรือว่าสีน้ำตาล สีเขียวใช้งานได้เบิดครับ หมู่นี้เร่งต้นอย่างดีเลยพี่น้อง คืออย่างที่เขาแนะนำเนาะว่าปุ๋ยอิหยังที่หมักบ่ฮอด 3 เดือน ก็คือนั่นแหละครับ ยูเรียอย่างดีเลยครับ เร่งต้นอย่างดีเลยนะครับตัวนั้นเนาะ ปุ๋ยอิหยังที่หมักบ่ฮอด 3 เดือน แล้วก็ปุ๋ยที่หมักฮอด 6 เดือนก็คือ ได้ตัวแรกกับตัวกลางครับ ตัว NPK เนาะพี่น้อง มันได้ตัว N กับตัว P ถ้าปุ๋ยอิหยังที่หมัก 1 ปีขึ้นไป ปุ๋ยอิหยังก็ซ่างครับ บ่ว่าน้ำหมักปลา น้ำหมักขี้หมู น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ ถ้า 1 ปีขึ้นไปนี่ได้ทั้ง N P K เลย แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่ามัน ไอ้ความเข้มของปุ๋ยส่ำใด มันต้องส่งไปตรวจอยู่พุ้นละพี่น้อง กรมวิชาการเกษตรพุ้นละเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆ ว่า ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักโดนปานใดเฮาใช้งานได้เนาะ ถ้า 3 มื้อมันเปลี่ยนสีก็ใช้งานได้เลยครับ แต่ว่า 3 มื้อมันก็บ่เปลี่ยนสีดอกเนาะ มันสิอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเริ่มเปลี่ยนสี คันเฮาผสมหัวเชื้อเนาะ อาทิตย์หนึ่งเริ่มเปลี่ยนสี ก็หลังจากนั้นก็เริ่มใช้งานได้แล้วครับ 2 อาทิตย์กำลังพอดีพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ 2 อาทิตย์นี่ 2 อาทิตย์กว่าๆ พร้อมละเนาะ ก็ขอขอบคุณที่พี่น้องเข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผม